สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำ มาสอนทำ เครื่องเป่ายิงฉุบ วิธีทำก็ แล้วก็บอกว่า3ก็ได้ จะเอาเป็นบล็อก ทอง โอเคแล้วก็ เนี่ยแค่นี้5บล็อกโอเคเสร็จรูปก็ อันนี้ขโมยกันโอเคเสร็จแล้วก็เอารีเวอร์มา รีเวอร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ แล้วก็เขียนว่าค้อนกระดาษกรรไกร ค้อน แวบ โอเคมาต่อเลย ค้อนแล้วก็กระดาษ แล้วก็กรรไกร นี่ เอ้ย ถ้าแบบนี้เลยทั้งสองอัน โอเคหลังจากทำทั้งสองอันเสร็จตรงนี้ แล้วก็ให้ออริสโตน แบบนี้ แล้วก็ต่อมาตรงนี้ ต่อมาสองบล็อก ต่อมาสองตรงนี้ไว้สองอัน วาง แบบนี้ ออริสโตน วาง อันนี้จะเป็นส่วนของ อันนี้ชนะโอเคอันนี้ชนะก็คือค้อน ชนะกรรไกร กรรไกร กรรไกรอยู่นี่โอเค ก็ต้องเอากรรไกร มาตรงนี้ ตรงนี้ขึ้น ขึ้นแบบนี้ แล้วก็ขึ้นอีก แบบนี้ ผมเปิดดูก่อน โอเคว่าท็อตมัน แตะไฟได้แค่ไหนถ้าท็อตมันจะ ไฟได้ นี่มันแตะไฟได้หมดแล้วให้เราวางตรงนี้มา แบบนี้ นี่จะหมดละปุ๊บ โอเคตอนถึงตรงนี้ปุ๊บวาง ปุ๊บแบบนี้ นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ อันแรกเสร็จแล้ว อันที่สองก็ให้เรา วางอันนี้เหมือนเดิม ตึบตึบ เสร็จปุ๊บอันที่สองกรรไกรชนะค้อนโอเค ตึบตึบ เฮ้ยค้อนอยู่นี่โอเค กรรไกรชนะค้อนโอเค ปึ๊บ ถ้าอยู่ตรงเนี้ยวางอันนี้ไป นี่ให้มันข้ามมาแบบนี้ นี่ แล้วก็ค้อน ตึบตึบ อย่างนี้ ตึบตึบ แล้วก็ลงเลย แบบนี้ โอเคเสร็จอันที่สองอันที่สาม ปึ๊บ กรรไกรเอ้ยค้อนกรรไกรโอเค ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค นี่ เอ้ยตรงนี้ไม่เกี่ยวตรงนี้ไม่เกี่ยว แบบนี้ ตึ๊บนี่โอเค แล้วก็นี่ ไม่ต้องแบบตรงนี้ดิ แบบนี้โอเค เดี๋ยวเราเลยว่าถึงไหมปึ๊บ ไปถึง โอเค ไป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  โอเคตรงนี้ปึ๊ก ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กปึ๊ก ตึกตึกตึก วางปึ๊ก โอเคเสร็จปุ๊บติดตรงนี้ ลงเลย ตึ๊บตึ๊บเสร็จแล้วถ้าไฟดับสองอันแบบนี้แสดงว่าถูก โอเคอันต่อไปให้เราเอาบล็อกกันไว้จะได้รู้ โอเคอันต่อไปก็คือเสมอ เสมอต่อยฉุบแล้วเสมอก็ต่อยไป แบบนี้ เปิดค้อนค้อน ค้อน กับค้อนนี่ อาจจะไม่มี วาง นี่ข้ามไปทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวลืมวางอันนี้ วาง โอเค ต่อก่อน โอเค อันต่อไปค้อน ก่อนค้อน อันนี้จะมีสอง part มีสอง part นี้ part แรก หรือไม่ก็อาจจะสาม part ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเอากี่ part เนาะเฮ้ย โอเค เดี๋ยว part 1ก็ขอจบก่อนนะ